สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬานักเรียนมาคุยกันค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่แค่ผลแพ้ชนะธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนกว่านั้น คือปัญหาเรื่องตารางแข่งที่มันชนกันเอง
อ๋อครับ เรื่องคลาสสิกเลยนะฮะ เรื่องตารางชนกันเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยกับนักกีฬาตัวเล็กๆอะค่ะ โดยเฉพาะจากโรงเรียนที่แบบทรัพยากรอาจจะไม่ได้มีมากนัก ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากข้อเขียนที่เล่าถึงเหตุการณ์จริงเลยค่ะ เป็นการแข่งขันกีฬานักเรียนอพทค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ การแข่งขันอบทนี่สำคัญนะครับ เป็นเวทีใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เป็นรอบคัดเลือกภาคอีสานครั้งที่ 40 ย่าหมอกโคราชเกมส์ ปี 2568 ที่โคราช เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะชวนมองลึกลงไปหน่อยอะค่ะว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนปัญหาอะไรบ้าง และความท้าทายที่ซ่อนอยู่ในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนบ้านเรามันคืออะไร โดยเฉพาะกับโรงเรียนเล็กๆอะค่ะ
อืม ก็น่าสนใจครับ
เรื่องมันเริ่มจากทีมวอลเลย์บอลชายหาดหญิงค่ะ รุ่น U14 จากทมกาฬสินธุ์คือเด็กๆทีมนี้ต้องเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าบีบคั้นหัวใจเหมือนกันนะ ต้องเลือกว่าจะแข่งรายการไหนดี
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะมี2แมตช์สำคัญในเวลาเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ก็แย่สิครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะคะ เหตุเกิดวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ที่สนามกีฬา 80 พรรษาที่โคราช มีคิวแข่งวอลเลย์บอลชายหาดหญิง U14 ค่ะ ระหว่างทีมอบจนครพนม กับทีมทมกาฬสินธุ์ก็คือทีมของน้องพรีมคุณัญญาสิริปทุมกับน้องแก้มทวันรัตน์ชัยบรรหา
ครับผม
แต่พอถึงเวลาแข่งจริง ปรากฏว่าทีมน้องพรีมกับน้องแก้มจากกาฬสินธุ์มาไม่ทันค่ะ
อ้าว แล้วผลเป็นไงครับ
ผลก็คือต้องถูกปรับแพ้บายหรือ forfeit ไปเลยค่ะ
โห เสียดายแย่เลยสิครับ
น่าเสียดายมากค่ะ
คันแบบนี้มันไม่ใช่แค่แพ้เกมเดียวนะครับ แต่มันเหมือนกับปิดประตูโอกาสไปต่อในระดับที่สูงขึ้นของเด็กๆเลย
นั่นสิคะ
ซึ่งก็น่าคิดว่า เอ๊ะทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ ทำไมถึงมาไม่ทัน
ใช่ค่ะ ทำไมถึงมาไม่ทัน ตรงนี้ล่ะค่ะคือประเด็นสำคัญเลย เพราะว่าในเวลาเดียวกันเป๊ะๆเลยนะคะ กับคิวแข่งวอลเลย์บอลชายหาดนัดนี้ น้องพรีมกับน้องแก้มมีโปรแกรมต้องลงแข่งวอลเลย์บอลในร่ม รอบรองชนะเลิศอีกรายการหนึ่งด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้ว แข่งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วปัญหามันอยู่ตรงที่สนามแข่งทั้งสองที่เนี่ยมันอยู่ห่างกัน
ครับ
การจะวิ่งรอกแข่งสองสนามในเวลาเดียวกัน หรือแบบเวลาใกล้กันมากๆเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปัจจุบัน
มันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ นะครับเนี่ย ลองนึกภาพตามนะ ทั้งตัวนักกีฬาเอง โค้ชหรือแม้แต่ผู้ปกครองที่ไปด้วยก็ตาม คือต้องตัดสินใจนะตรงนั้นเลยว่า จะทิ้งรายการไหนดีเพื่อไปแข่งอีกรายการหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้ต้องเลือกแบบนี้หรอกครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก
ยากจริง ๆ ค่ะ
เพราะไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นแหละ คือเสียโอกาสในอีกด้านไป
แล้วสุดท้ายทีมเขาเลือกทางไหนคะ
ข้อมูลบอกว่าทีมตัดสินใจเลือกไปแข่งวอลเลย์บอลในร่มค่ะ
อ๋อ เลือกในร่ม
ค่ะ
ซึ่งน้องพรีมกับน้องแก้มก็ลงสนามเจอกับทีมทอนนครราชสีมา U14 แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ชนะไปได้สำเร็จทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเลย
โอ้ เยี่ยมเลย ชนะในร่มได้เข้ารอบชิงก็ถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับทีมนะครับ แต่พอมองย้อนกลับไปที่รายการชายหาดที่ต้องทิ้งไปนี่สิ
นั่นสิคะ
มันก็น่าเสียดายจริง ๆ เพราะข้อมูลที่ได้มาบอกว่าน้องสองคนนี้ฟอร์มกำลังดีเลยในรายการชายหาด
ใช่เลยค่ะ เสียดายมาก เพราะว่าก่อนจะถึงนัดที่ต้องแพ้บายไปเนี่ย น้องพรีมกับน้องแก้มคือชนะรวดมาตลอดเลยในรอบแรกๆ
เหรอครับ
ค่ะ มีแมตช์หนึ่งก่อนหน้านั้นวันที่ 26 ตุลา ชนะทีมเทศบาลตำบลบัวใหม่ไปแบบขาดลอยเลย 2-0 เซต สกอร์ 21-4 กับ 21-0 ค่ะ
โอ้โห 21-0 เลยเหรอ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเซต 2 นี้น้องแก้มเสิร์ฟคนเดียวเลยค่ะ 21 แต้มรวด
ไม่ธรรมดาแล้วครับแบบนี้
ค่ะ ชนะแบบ 21-0 เนี่ยทำให้ทีมเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายมาได้แบบสวย ๆ เลย ก่อนจะมาเจอแจ็คพอตตารางชนกันนี่แหละค่ะ
21-0 นี่มันบ่งบอกศักยภาพที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ นะครับ ยิ่งทำให้คำว่าน่าเสียดายที่แหล่งข้อมูลใช้เนี่ย มันชัดเจนขึ้นไปอีก
จริงค่ะ
เพราะเด็กสองคนนี้ไม่ใช่แค่มือใหม่ทั่วไป แต่ดีกรีเป็นถึงแชมป์ภาคอีสานรายการใหญ่ Eurocake Thailand Beach 2025 ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะ
อ๋อ เพิ่งได้แชมป์มาเลย
ใช่ครับ การที่มีศักยภาพระดับแชมป์ภาค แต่ต้องมาตกรอบเพราะตารางแข่งชนกันเนี่ย มันคือการสูญเสียโอกาสในการพัฒนาต่อยอดที่น่าเสียดายมากๆ ทั้งสำหรับตัวนักกีฬาเอง แล้วก็สำหรับวงการวอลเลย์บอลชายหาดบ้านเราด้วยซ้ำไป
แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นนะคะ คือแหล่งข้อมูลชี้ว่า กรณีแบบน้องพรีม น้องแก้มเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก
ครับ
แต่เหมือนเป็นปัญหาเรื้อรังที่เจอได้บ่อยๆ เลยค่ะ ในการแข่งขันระดับนี้
อ้าวเหรอครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียว
ไม่ใช่เคสเดียวค่ะ โดยเฉพาะกับทีมที่มาจากโรงเรียนขนาดเล็กในต่างจังหวัด ที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ แล้วก็นักกีฬาในสังกัดมีน้อย ก็มักจะเจอสถานการณ์แบบนี้ซ้ำๆค่ะ
อืม ตรงนี้แหละครับที่เราอาจจะต้องมองให้ลึกลงไปถึงโครงสร้างปัญหาแล้วล่ะ คือโรงเรียนเล็กๆ เนี่ยบ่อยครั้งมีนักกีฬาเก่งๆ อาจจะไม่กี่คน
ค่ะ
พอต้องส่งทีมเข้าแข่งหลายรายการ หลายประเภทกีฬา หรืออาจจะหลายรุ่นอายุ ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้นักกีฬาหน้าเดิมๆนี่แหละ ลงแข่งซ้ำๆเพื่อให้โรงเรียนมีตัวแทนเข้าร่วมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเหมือนกับการ ปั๊มตัวแทนจากทรัพยากรที่มีจำกัดนะครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือใช้เด็กคนเดิมลงหลายอย่าง
ใช่ครับ ซึ่งพอทำแบบเนี้ยความเสี่ยงที่ตารางแข่งของนักกีฬาคนคนเดียวกันเนี่ย ในต่างรายการมันจะมาชนกันพอดีเป๊ะ มันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว
อืม
ถึงแม้ว่าผู้จัดจะพยายามออกโปรแกรมกำหนดวันเวลาชัดเจนแล้วก็ตาม แต่บางทีการจัดตารางอาจจะไม่ได้มองลึกลงไปถึงข้อจำกัดเฉพาะของแต่ละทีม โดยเฉพาะทีมเล็กๆ ที่จำเป็นต้องใช้นักกีฬาคนเดียว แบกหลายรายการแบบนี้
แต่ก็น่าสนใจนะคะ ในแหล่งข้อมูลเดียวกันนี้ เขาก็พยายามเสนออีกมุมมองหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ยังไงครับ
เขาบอกว่าถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องตารางชนกันอยู่บ้าง แต่การที่เด็กๆ โดยเฉพาะจากโรงเรียนเล็กๆ ได้โอกาสลงแข่งหลายๆ รายการพร้อมกันแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกให้พวกเขาได้พัฒนาตัวเองนะ
อ๋อ มองในแง่ของการพัฒนา
ค่ะ ทำให้เก่งขึ้น แกร่งขึ้น ได้เจอคู่แข่งหลากหลายรูปแบบมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นมุมมองที่น่ารับฟังนะครับ มันคือดาบสองคมจริง ๆ แหละ
ค่ะ
การให้โอกาสเด็กได้ลองหลาย ๆ อย่าง ก็เป็นการพัฒนาทักษะรอบด้านทำให้เขาอาจจะค้นพบตัวเองหรือแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงอื่น ๆ ด้วยเหมือนกัน เช่น ความเหนื่อยล้า โอกาสบาดเจ็บ หรือแม้แต่ความสับสนในการจัดลำดับความสำคัญของเด็กเอง ที่อาจจะส่งผลต่อพัฒนาการในระยะยาวได้เหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ แล้วถ้าดูที่โรงเรียนต้นสังกัดของน้องๆนะคะ คือโรงเรียนกีฬาเทศบาล 2 วัดสว่างคงคาที่กาฬสินธุ์แหล่งข้อมูลให้ภาพที่น่าทึ่งมากค่ะ เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนเล็กๆ พื้นที่จำกัดมาก ใช้คำว่าพื้นที่เท่ากำปั้นเลยทีเดียว
โอ้โห เท่ากำปั้นเลย
ค่ะ แถมยังตั้งอยู่ในวัดอีกต่างหาก
ใช่ครับ ผมอ่านเจอเหมือนกัน น่าทึ่งมากนะ โรงเรียนที่ดูเหมือนจะมีข้อจำกัดเยอะขนาดนี้ ทั้งเรื่องพื้นที่ ทั้งเรื่องทรัพยากรต่างๆ แต่กลับปั้นนักกีฬาเก่งๆขึ้นมาได้ต่อเนื่อง มันสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความทุ่มเทที่ไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ
ทั้งของตัวเด็กเอง โค้ช ผู้บริหาร หรืออาจจะรวมถึงชุมชนรอบๆวัดด้วยซ้ำไป ที่ช่วยกันสนับสนุนเด็กๆ เหล่านี้ ให้ก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ มาได้
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ครับผม
คือมันมีทั้งด้านดีของการให้โอกาสเด็ก ๆ ได้แสดงความสามารถในหลาย ๆ ด้าน ได้พัฒนาตัวเอง ซึ่งอันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะกับเด็กที่มาจากโรงเรียนที่อาจจะไม่ได้มีทรัพยากรเพียบพร้อม
ใช่ครับ โอกาสเป็นสิ่งสำคัญ
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มาพร้อมกับปัญหาใหญ่เรื่องการจัดการ การเดินทางแล้วก็ที่เจ็บปวดที่สุดคือ การต้องเลือก ต้องทิ้งโอกาสใดโอกาสหนึ่งไป ทั้งๆที่เด็กอาจจะมีแววรุ่งทั้งสองทางเลยก็ได้ เพียงเพราะตารางมันไม่เอื้ออำนวย
สถานการณ์นี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของทีมทีมเดียวหรือนักกีฬาแค่2คนแล้วล่ะครับ แต่มันสะท้อนภาพใหญ่ของความท้าทายในการบริหารจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนในบ้านเราเลยว่า เราจะทำยังไงให้ระบบมันมีทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นธรรม รวมถึงส่งเสริมศักยภาพของเด็กๆ ได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าเขาจะมาจากโรงเรียนใหญ่ในเมือง หรือโรงเรียนเล็ก ๆ ในชนบทก็ตาม
นั่นสิคะ มันก็เลยวนกลับมาที่คำถามสำคัญว่า ระบบการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนของเราเนี่ย มันควรจะต้องปรับปรุงหรือคิดใหม่ทำใหม่ในมุมไหนบ้าง เพื่อให้รองรับนักกีฬาเก่งๆ ที่อาจจะมาจากโรงเรียนทุกขนาดได้อย่างเท่าเทียมกันจริง
หรือว่าเราจะแก้ปัญหาตารางชนกันที่ต้นเหตุได้ยังไง จะจัดโปรแกรมให้มันยืดหยุ่นขึ้นได้ไหม หรือว่าต้องมีการประสานงานระหว่างผู้จัดกีฬาแต่ละประเภทให้ดีกว่านี้หรือเปล่า
ๆ อืม
เพื่อเปิดทางให้เด็กๆ ที่มีความสามารถหลากหลาย ได้โชว์ศักยภาพเต็มที่ไม่ต้องโดนบังคับให้เลือกอนาคตตั้งแต่ยังเด็กแบบนี้
หรืออาจจะต้องมองไปที่การสนับสนุนโรงเรียนเล็ก ๆ โดยตรงเลยไหมคะ
ครับ ก็น่าคิดนะ
ในการสร้างนักกีฬาเพิ่มขึ้น เพื่อจะได้ไม่ต้องฝากความหวังไว้กับเด็กแค่ไม่กี่คนที่ต้องวิ่งรอกแข่งจนเกิดปัญหาแบบนี้
ครับผม
มันมีทางออกไหนที่เป็นไปได้บ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้ลองขบคิดกันต่อนะคะว่าเราอยากเห็นอนาคตของกีฬาเยาวชนไทยเป็นแบบไหนกันแน่